วันนี้เราจะกิน เมนูคลีนก็คือหนึ่งปลาลวกผักพี่น้องแต่กินนึ่งไข่ปลาเราไปเดินตลาดกัน
โอเค
เห็นแล้วฉันอยากกินนึ่งผักบุ้งนา
นี่ของมึงนะ
ขายจังไดคะเนี่ย โอ้กะเอากำเดียวเอาเป็นหนึ่งซื้อ กำละ20 บาท ไข่ปลา นี่ มันจะเอาไปนึ่งไข่ปลาค่ะช่ำๆไข่ไหนเอ่ย เอาเครื่องแน่เอาเครื่องโลแน่กินผู้เดียว
สะดุดตาไหมค่ะ
เดี๋ยวตามแม่ค่ะบอก งงมากทุกคนครับผัก ปลาสดแห้งตลาดสดมัญจาคีรีนะคะ ของสดมากปลามาใหม่ๆดู นี่ อีสานบ้านเฮาค่ะกินอะไรทุกสิ่งอย่าง
นะคะ
เอื้อยไปฉันเป็นหนึ่งแน่ อันนี้ไข่ปลาอย่าง
ไปอีสบ พี่นายมาอย่างเอาโคกิเอาอะไรจ้ะ
เราได้วัตถุดิบหลักแล้วเหลือผักไปเบิ้งผักตั้งนี่ ค่ะทุกคนมาละขี้นก เราจะไปกินกับเจียวพริกสด เท่าไหร่คะ
20ค่ะ
20 บาท แม่บอกบวบน้ำ บอกบวบภายไหน
10 บาท
เออเอาเดียวกับพ่อมันสิบ่เบิด นี่ค่ะแค่แบบทั่วผู้ได้เลี้ยวเห็นซื้อกับวินจะว่าเป็นอย่างนี่ข่อยวินแล้วนี่ ฉันเป็นคนแพ้แบบทั่วผู้ดีค่ะ ผู้ใดประท่านเคยเห็นบักมะละหวาน
10 บาท 10 บาทค่ะ 10 บาท แมน
คันมาตลาดเอง เบิ่งเด้อแนวตำเจียวบ่ได้ซื้อจากบาทเด้นี่ แม่ค้าให้ไว้แต่มาเอง มีแต่แนวแถม กินหมากน้ำเต้าค่ะ
ค่ะ
สองรอบแล้ว
20 บาทค่ะ
ยายเท่าไหร่คะนี่ค่ะ
20 บาทลูก
มาเป็นอย่างใส่ถุงน้ำกันยาย ดอกกระเจียวลืมผัว ลืมทุง รีวิวผักตลาดมัญจาคีรีพี่น้องอันชุดตำเจียวเนี่ยไม่ได้ซื้อจากบาทคุณแม่เอาให้ เลิศครับ หัวไฟอ่อนๆเด้อคุณนายอันนี้เป็นไข่ปลา ไข่ปลาอย่างหมูหนึ่ง
ไข่ปลายี่สก
อันนี้เขาเรียกมะระหวานใช่ไหม มะระหวาน อันนี้มะระขม หนึ่งไส้บักบวบ โอ้ยดอกกระเจียวลืมแฟนดอกกระเจียวลืมทุ่งอาหารประจำจังหวัดชัยภูมิเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดชัยภูมิแล้วดอกกระเจียว หอมแสบชอบนึ่ง หมักน้ำค่ะ แต่สิหนึ่งหน่วยเดียวกับพ่อนอกนั้นเป็นดอกกระเจียว อันบักบวบบักบวบกับสองหน่วย ดอกกระเจียวเก็บไว้กินกับเจียวหมรุ่น หนึ่งมะลายเพราะว่ากินผู้เดียว ผักบุ้งมัดละ20 บาท แพงมาก ไม่อยากพูดคำว่าแพงนะ
85 บาทค่ะ
แต่ก็ไม่เป็นไร อุดหนุนคุณแม่
ก็หกมัด50มาติ
หกมัด50
เออ อันเดียวสิว่า10 บาทอยู่บ่
หกมัด50ก็ถูกแล้ว
เออแต่มันยังคือขายอันเดียว อันเดียวขาย20คือว่าขาย10 บาท
เออ หกมัด50 บาท
เออ เพิ่นถามเธอว่าเอาหกมัด 50เอามัดเดียว
ขายเดียวเอามัดเดียวแล้วขาย 20 บาท ฉันงงอยู่นะ ไม่เป็นไร
ไม่
แม่ค้ามันจ่ายคีรี
ไม่เธอโง่ไง
ฉันก็ลืมข้าวเนาะฉันก็บ่ได้ไต่สวนเนาะ โอเคพี่น้องหนึ่งปลา